มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงพยาบาลถนนราชวิถี พบกลุ่มควันจำนวนมาก สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจ Facebook ได้มีการโพสต์แจ้งเตือนว่า เกิดมีกลุ่มควันภายในโรงพยาบาล ถนนราชวิถี ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังไปตรวจสอบ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า เพลิงไหม้ภายในโรงพยาบาลถนนราชวิถี เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที รับแจ้งจากสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า เหตุเพลิงไหม้ภายในโรงพยาบาลถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยพญาไทกำลังไปที่เกิดเหตุ โดยในคลิปนะคะ พบว่ามีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากชั้นบนของโรงพยาบาล ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ ล่าสุดนะคะ มีความคืบหน้า สิบเก้านาฬิกาสองนาที เหตุเพลิงไหม้อาคารอเนกประสงค์ภายในโรงพยาบาล ถนนราชวิถี ขณะนี้ชุดปฏิบัติการภายในอาคารจำนวน สอง ชุด พร้อมชุดจับความร้อน ได้เข้าไปภายในอาคารเนื่องจากมีกลุ่มควันจำนวนมาก อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการระบายควัน ต่อมา สิบเก้านาฬิกาหกนาทีชุดปฏิบัติการภายในอาคาร พบจุดต้นเพลิงนะคะ อยู่ระหว่างการใช้น้ำทำการดับ และเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาเจ็ดนาทีเหตุเพลิงไหม้อาคารอเนกประสงค์ ภายในโรงพยาบาลถนนราชวิถี ขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ